ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉัน ดรพินิตาชัยชนะค่ะ ประธานสภาสถาบันรักษาสันติภาพ ยู เอ็น พี เค เอฟ ซี ค่ะ ได้ร่วมจัดกิจกรรมนะคะ ร่วมกับสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านะคะ แล้วก็อยู่ในส่วนของ Himalayan Space Center ค่ะ แล้วยังจะมีในส่วนของ ยู เอ็น เอ ยู เอส เอ สาขาแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา Adventure of Humanity แล้วก็เป็นภาคีเครือข่ายกลุ่มทหารผ่านศึกลูกหลานผู้รักษาสันติภาพทั้งหมดที่มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ ซึ่งเราจัดกิจกรรมแถลงข่าวเพื่อเปิดตัวการเข้าถึงทุกพื้นที่สำหรับเยาวชนทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนสามารถเข้าร่วมโครงการ Global Space Leadership Program โดยหลักสูตรนี้นะคะจะถูกจัดโดย ทูต ค่ายอวกาศขององค์การนาซาค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งทางนี้นะคะเราจะมีการจัดร่วมเฉลิมฉลองนะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของพวกเรานะคะ ที่จะมีการครบหก หกรอบนะคะ ซึ่งครั้งนี้องค์กร โครงการ Global Space Leadership Program ค่ะ เราได้จัด หก รอบเช่นเดียวกัน หก รอบนี้ก็เยาวชนจะได้รับทักษะนะคะ การเรียนรู้ถึง หก รอบนะคะ โดยโรงเรียนสตรีวิทย์สองค่ะ จะเป็น ผู้ร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วก็สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านะคะ รวมถึงภาคีเครือข่ายที่จะมาร่วมเป็นแม่งานหลักในการจัดกิจกรรมให้เข้าถึงถึง หก รอบ รอบละหกร้อยคน รอบละ ห้าร้อย คน รวมจำนวนทั้งหมด สามพัน คนในครั้งนี้นะคะ ที่จะเป็นการเฉลิมฉลองสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระเกียรติท่านค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มาทั้ง วันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้รับภาคีเครือข่ายไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีนะคะ จากหลายๆสถาบันนะคะ หลายๆองค์กร แล้วก็หลายๆภาคีเครือข่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ วันนี้นะคะก็ขอให้ท่านดรนะคะ ท่านดรทิติมาหล่อพิพัฒน์ได้มาเป็นประธานเปิดงานให้กับโครงการเนื่องจากว่าท่านมีคุณสมบัตินะคะ และได้รับเป็นมติเป็นเอกฉันท์ว่าท่านเหมาะสมนะคะ ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนโครงการนี้ เนื่องจากท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนภายใต้กรอบของสหประชาชาติ ซึ่งวันนี้เราเข้าตรงกับข้อสี่นะคะ ซึ่งเป็นในเรื่องของความเท่าเทียมทางด้านการศึกษา ซึ่งนำหลักสูตรนาซาให้มาเข้าถึงเยาวชนทุกคนในประเทศไทย พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านสามารถพาลูกหลานของท่านมาร่วมเรียนโครงการนี้ได้นะคะ ค่ะ วันนี้ขอให้ท่านประธานเปิดงานได้กล่าวความรู้สึกสักนิดนึงค่ะ
ค่ะดิฉันในนามของนายกสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านะคะ ดรทิติมาหล่อพิพัฒน์ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านประธาน ยู เอ็น พี เค เอฟ ซี แล้วก็หน่วยงานต่างๆของระดับโลกทั้งนาซาด้วยที่มาช่วยกันทำให้โครงการดีๆนี้เกิดขึ้นกับเยาวชนไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากตรงตามวัตถุประสงค์ของสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าที่เราจะทำงานทางด้านวิชาการด้วยให้กับบุคคลต่างๆ ให้ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม แล้วก็สิ่งหนึ่งก็เป็นนโยบายที่ดีมากในการที่เราจะให้เยาวชนได้ออกแบบอนาคตของตนเองในวันข้างหน้า รวมทั้งปัญหาของ climate change ต่างๆ การลดโลกร้อนหรือว่า ปัญหาทางอวกาศต่างๆ ให้เด็กได้เข้าถึงและให้เขาได้รู้ว่าเขาต้องทำอย่างไรในวันนี้เพื่อวันหน้าในอนาคตของเขา โดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ เราได้ร่วมมือกับมูลนิธิดรเทียมโชควัฒนา และบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดนะคะ จัดการอบรมขึ้นหนึ่งครั้งที่อาคารแบงคอกทาวเวอร์นะคะ แล้วก็ท่านก็ให้การสนับสนุนอนุเคราะห์เราเป็นอย่างดี ก็จะเป็นการอบรม โครงการที่เกี่ยวข้องกับการเข้าถึงอวกาศนี้ โดยที่จะมีท่านวิทยากรของนาซามาเป็นผู้อบรมโดยตรง แล้วก็ฟรีนะคะให้กับ ลูกหลานของ สมาชิกสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าทุกท่านนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะยังไม่เพียงเท่านั้นนะคะยังจะมีในส่วนของการแต่งตั้งนะคะนางสาวนะคะรังสิมาทองพันช่างนะคะอยู่ขวามือของดิฉันค่ะซึ่งท่านจะได้รับบทบาทหน้าที่ตำแหน่งในฐานะนะคะ เป็นผู้อำนวยการประจำประเทศไทยนะคะทุกโครงการแล้วก็ท่านยังมีหน้าที่ในส่วนของเป็น Project Manager เป็นผู้จัดการโครงการของ Global Space Leadership Program ด้วยนะคะวันนี้ก็ได้รับการแต่งตั้งโดยประธาน ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งโดย Himalayan Space Center นะคะและเป็น ทูตค่ายอวกาศขององค์การ นาซา สหรัฐอเมริกาเป็นผู้ก่อตั้งท่าน